นักรบพิเศษ
อุ๊ย
กองกำลังไทยใหญ่ครับ
อ๋อ
อยู่ฝั่งประเทศเพื่อนบ้านพอปลดทหารออกมานี่นะมาทำมาหากินในบ้านเรา ปรากฏว่าวันนี้เป็นโจรครับ
อ้าว
ถูกจับได้เพราะว่ากล้องวงจรปิดจับเอาไว้เป็นอุทาหรณ์โจรด้วยครับนี่นายคนนี้ครับ
อ๋อ
อยู่ที่บริเวณตู้บริจาคเงินภายใน ภายในศาลท้าวเวสสุวรรณครับ เป็นแหล่งท่องเที่ยวชื่อดังม่อนกุเวนนะครับในพื้นที่ตำบลแม่ออนอำเภอเชียงใหม่เมื่อวันที่สี่ตุลาคมที่ผ่านมานี้เองกล้องวงจรปิดจับได้นะครับที่นายคนนี้ยกตู้บริจาคภายในศาลแล้วก็เดินออกไปปีนข้ามรั้วแล้วก็นำไปทุบเอาเงินบริจาคแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์หลบหนีไปครับ ตำรวจเขาตามเพราะอะไรครับหลักฐานนั้นชัดเจนว่านายคนนี้เอื้อมมือไปยกออกแล้วนะโอ้เห็นรอยสักครับอยู่บริเวณหลังมือแล้วก็ต้นแขน เอาทำไงอีกครับนายคนนี้ปรากฏว่ามันมีพิรุษนะครับ กลับมาในพื้นที่อำเภอแม่ออนอีกเพื่อที่จะหวังขโมยอีกครับในที่สุดแล้วถูกรวบได้ ในพื้นที่อำเภอแม่ริมคาบ้านพักเลยนะครับเจ้าหน้าที่นำแผนนำตัวมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพ รับเลยนะครับว่าตนเองนั้นนี่นะหาเงินครับหลังจากที่ปลดประจำการ จากทหารไทยใหญ่นะครับในคนนี้อายุยี่สิบสี่ปีครับเป็นชาวเขานี่นะ บอกว่าพอผมปลดประจำการเป็นนักรบพิเศษแล้วผมก็มาทำงานอยู่ตรงนี้นะครับมาเป็นรปภแต่ว่าเห็นตู้บริจาคเงินเยอะครับก็เลยคิดจะหาเงินเพื่อเอาอะไรครับไปผ่อนมอเตอร์ไซค์แล้วก็ไปผ่อนค่าไปเช่านะครับหอพัก แล้วก็หาเงินไปแต่งงานเนื่องจากว่าหลงรักสาวชาวไทยใหญ่ด้วยกันเนี่ยเก็บเงินไปแล้วครับปรากฏว่าตำรวจบุกเข้าไปเจอหมดแล้วครับนี่ตู้บริจาคแล้วก็รับสารภาพเลยเนี่ยนะบุกไปที่บ้านพักไปจับได้มีเงินของกลางอยู่เหลืออยู่
อ้าว
สามพัน บาทในที่สุดแล้วไม่ได้เข้าพิธีแต่งงานไม่ได้ไปพิธีอะไรเลยคุณนิรชานะแต่ไปอยู่ในเรือนจำแทนละครับ
นั่นน่ะสิ โอ๊ยไม่ได้เข้าหอแล้ว
อื มครับ
เข้าคุกเสียก่อนเลยค่ะ
เออใช่ใช่
คุยโขมงบ่ายสามโมง คุยโขมงบ่ายสามโมง